ทุกคนผมพูดเลยอะดูเอาแล้วกันมันจะมากี่ใบ
ใครที่สนใจ ID FIFA Online 4 ID M ล้วน ราคาถูก ทั้งรับซื้อและขายนะครับ ผมแนะนำเพจนี้เลยครับ เพจแอดมินฟินนะครับ มีทั้ง ID FIFA Online 4 และ ID ROV ครับ ยังไงใครสนใจสามารถติดต่อไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โอเคทุกคนครับตอนนี้ผมอยากพิสูจน์เว้ยคือผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยนะว่าคำว่า draft 50เนี่ยตอนนี้มี draft 50 90บวก16ปึ้ง90บวก16 100 106มีประมาณ105ใบนะ draft 50เนี่ยรวม2เนี้ยมี105ใบผมจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าคือปกติอะเราเคยเข้าใจกันว่า draft 50มันก็จะเหมือนการจับฉลากทหารเกณฑ์ทหารอะเนาะมีใบแดง5มีใบดำใบแดง50ใบลงในนั้นแล้วก็50เนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในนั้นแต่ผมจะบอกกันครับ draft 50อันนี้ไม่ใช่นะครับนักเตะแพงโอกาสจะน้อยกว่านักเตะถูกถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูครับกับ draft 50 100ใบเองก็ลองดูแล้วกันครับว่า draft 50 100ใบเนี้ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ดูครับจัดไป draft 50 100ใบอันนี้ลุ้นไปทีละ1แล้วกันนะลุ้นไปทีละ1แบบเพลินๆกันนะครับลุ้นไปทีละ1เพลินๆกันนะจะได้แบบไม่ต้องรีบนะครับทีละ1เพลินๆครับถ้าเกิดเห็นตัวเหี้ยๆผมข้ามฉากให้เลย เฮ้ยเบอร์10อันนี้ได้ลุ้นบราซิลไปเลยพี่ยาวลูกหยีครับ 500M เองดูครับ อ่ะโกครับโกนี้ขอข้ามเลยครับตีโบกูตัวครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะมันจะได้สักกี่ใบครับจะได้โดหรือว่าได้ตัวแพงๆสักกี่ใบครับเบอร์10อันนี้ได้ลุ้นครับเนเธอร์แลนด์ยวนครับโอ้ไม่ใช่ครับ CF ใครวะ เบิร์กแคมโอเคโอ้เฮียครับอันนี้เฮียครับอันนี้เฮียครับ105ใบก็ลองดูครับจะเป็นยังไง เนี่ยจะได้โดกี่ตัวเองนับเอานะ เบอร์8อ๋อรายการโอเคโอเคฟังรายการโอเคครับ โอ้ขอบคุณครับสำหรับ donate
ดูทีมให้หน่อยครับ จิงโจโปแผนเอ
รอก่อนนะจิงโจโปรอแป๊บหนึ่งครับมา จัดไป draft 50นี่สตั๊ดแดงเบอร์11โอ้เนม่าครับเห็นรอยสักแล้วเนม่าอันนี้รู้แล้วนะเนม่าข้ามไปเลย300ล้าน 1000M ยังไม่ขึ้นเลยนะ 1000M ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ โอ้โหเบอร์11ครับ โอ้เน็ตเวทครับเน็ตเวทข้ามเลยข้ามเลย ทุกคนผมพูดเลยอะดูเอาแล้วกันมันจะมากี่ใบโอ้โหเบอร์13เยมันผมถูกโฉลกกับบัลลักครับผมถูกโฉลกกับประเทศเยอรมันมากไม่รู้ทำไมครับไปเลย10ใบ10ใบให้ดูเลยนะเดี๋ยวทุกคนเรียกร้อง Ronaldo เบอร์11ไม่ใช่ละ โอ้โหเน็ตเวทดีสุดเน็ตเวทอะ10ใบอะเอ็งคิดดูดิ ไอ้เหี้ยดีสุดเน็ตเวทอะครับ10ใบคือดีสุดพาเวลเย็ดเป็ดอะครับ นาซาครับหลุยฟิโก้ดักลิสครับบัลลักครับมาราโดน่าครับเบิร์กแคมป์3ใบพ่อมึงมันใช่เหรอเนี่ยเปิด10ใบกูได้เบิร์กแคมป์3ใบอ่ะมันใช่เหรอ มันใช่เหรอครับอ่ะอีก10แล้วกันครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนักเตะซ้ำๆออกชัวร์ เบอร์11ผิวสีไอวอรี่โค้ดดีดีเย่ด็อกบาโอเคโอเคตัวดีๆออกแล้วด็อกบา2,500 2,500ครับดีดีเย่ด็อกบา โอเคอยู่โอเคอยู่ดีดีเย่ด็อกบาครับโอ้ชิซูซีดีซีดานเน็ตเวดนาซาเบนเซม่าบัลลัก2ตัวมึงมาทำเฮียอะไรเยอรมันบัลลัก คาวานี่ครับโทนี่โครสครับ แพทริกไคเวิร์ดนะครับแพทริกไคเวิร์ดนะครับไป เยอรมันมันบ้านเกิดพ่อพี่หรอไม่ใช่ครับ เบอร์7ประเทศสกอตแลนด์ดักลีดครับ ลิเวอร์พูลครับ อ่ะ โอ้โห เบอร์9 Ronaldo ป่ะบราซิลโอ้ไม่ใช่ว่ะ มาไอ้ใครวะซานเชสครับซานเชสครับ ฮูโก้ซานเชสครับ เดี๋ยวผมขอเปิดทีละใบให้มันเหลือ50ใบครับแล้วเดี๋ยวผมจะซัดอีกทีละ10นะครับ เบอร์4ครับ สเปนครับ แคมของใครเอ่ยดำๆโอ้โห เชสฟาบิกาส เชสฟาบิกาสครับผมดูกันไปเพลินๆครับทุกคน เบอร์10ครับ ฮอลแลนด์ CF เบิร์กแคมป์ไอ้ที่นี่มาบ่อยสุดครับเบิร์กแคมป์นี่มาบ่อยสุดครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับออกง่ายครับ เบอร์10ผิวสีคาเมรูนมันนี่ครับโอเคไม่ถึงพันอ่ะมันถูกอ่ะไม่ถึงพัน400ครับคือตัวหลักพันตอนนี้ออกมาน้อยมากครับตัวหลักพันออกมาน้อยมากครับอันนี้แทบจะเกือบ50ใบแล้วเกือบครึ่งทางแล้วนะเนเธอร์แลนด์ครับดักลิสอีกปะเนี่ยโอ้โยฮันคัฟครับยังไม่ถึงพันเลยครับ ยังไม่ถึงพันเลยครับ ยังไม่ถึงพันล้านนะครับ เฮ้ยเบอร์10เนเธอร์แลนด์อีกแล้วโอ้ลูกุลิตพันล้านใช่ไหมใช่พันล้านปะ อู900ครับตีไปพันแล้วกันครับ970CDM ครับฝรั่งเศสโอ้พาทริกเวียร่า300ล้านกูจะโอ้ทำไมเนี่ย โอ้โห กุยเกิน เบอร์10ครับ เนเธอร์แลนด์โอ้พี่หมาโอเคโอเคตัวแพงมาแล้วครับพี่หมา อันนี้ไม่ใช่ไว้ดูดนะเอาไว้เล่น ปกติจะเอาไว้ดูด พี่ม้านี่ครับนี่นะผมบอกอันนี้ผมพิสูจน์ให้ทุกคนดูนะครับว่าตัวแพงๆได้สักกี่ตัวทั้งที่มันแค่ draft 50อ่ะกูได้ตัว 1000M มาตอนนี้แค่ 2-3 ตัวเองนะเปิดไปเยอะมากนี่ครับ นี่นะอันนี้ผมพิสูจน์ให้ทุกคนดูแบบเห็นเลยนะ ว่าแบบเนี่ยขนาด draft 50เนี่ย และผมให้ดูนะนักเตะ 1000M อ่ะจริงๆมีเยอะมากอ่ะกูให้ถึงกุลลิตเลย เนี่ยกูให้ถึงโรนัลดินโญ่เลยจริงๆมีประมาณ13ตัวมีประมาณ13ตัวใน draft 50ซึ่งเปิดไป50ใบแล้วเนี่ย ตัว 1000M อ่ะตัวใน13ตัว1ใน13อ่ะออกมาแค่ 2-3 ใบเองอ่ะ เยอรมันอีกแล้วบัลลักครับเห็นปะมันมีแต่ตัวซ้ำๆครับ มันมีแต่ตัวซ้ำๆครับทุกคนเห็นไหม มันมีแต่ตัวซ้ำๆว่ะ มึงมาเหอะไอ้เหี้ยเบอร์4เนเธอร์แลนด์อีกแล้วโอ้โห CB โคแมน โอ้ โหยี่ เบอร์11ครับโอ้เน็ตเวท อ่ะไปเดียว10โอ้ได้แค่8ครับเดี๋ยวยังไงต้องไปโละนักเตะแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เบอร์14เนเธอร์แลนด์โอ้โหดักลิสครับเนี่ยครับเฮียครับโอ้โยนครับโทษทีครับไม่ถึงเนี่ย10ใบยังไม่มี 1000M ออกมาเลยครับหลุยฟิโก้ครับซัวเรสมาเน่ครับเวียร่าชไมเคิลเนี่ยครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโละนักเตะแป๊บนึงนะครับรอสักครู่ครับผมมาทุกคน เราผ่านกันไปเกือบครึ่งทางนะเหลือประมาณ50กว่าใบเราเปิดทั้งหมด105ใบเนาะผมได้ไปโละนักเตะมาเรียบร้อยแล้วครับได้ไปโละนักเตะมาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าตัวละคร 1000M บวกได้ประมาณ2หรือ3ตัวนะผมจำไม่ได้นะแต่ว่าได้น้อยมากได้น้อยมากจำไว้ว่าได้น้อยมากครับโอเคไปเลยละครับ มาพิสูจน์กันต่อจากการ์ดพวกนี้เบอร์7ซีดานโอ้ไม่ใช่ครับดักลิสอีกแล้วครับได้บ่อยครับตัวพวกเนี้ย ดักลิสเน็ตเวทฟิโก้บัลลักเบอร์แคมป์ พวกนี้มาบ่อยพวกนี้มาบ่อยมาก5ตัวเนี้ยมาบ่อย ไปโอ้ยขาดำด็อกบ้าโอเนเธอร์แลนด์เอ้ยฟาซิลเปเล่ครับไข่มุกดำครับ เนี่ยครับ 1000M มาน้อยมากๆนะผมไม่ได้ โอ้โหเบอร์10คือผมอะอยากจะโอ้พี่ม้าโอเคพี่ม้ามาอีกแล้วพี่ม้ามา 1000M บวกโอเคพี่ม้านี่ตัวที่4แล้วมั้งอ่ะเอาตีไปเป็นตัวที่4 1000M ตัวที่4คือผมอะไม่ได้อะไรนะคือที่ผมอยากพิสูจน์ให้ดูเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาผมเปิดพวกดาวพวกเนี้ยแล้วได้ตัวกากๆคนชอบด่าผมเว้ยว่ามือมึงเหี้ยกูว่าเนี่ยกูเปิด105ใบเนี่ยมือกูไม่ได้เหี้ยเลยนะ Ronaldo กูยังไม่เห็นแววเลย50กว่าใบแล้วเนี่ย กูยังไม่เห็นหัวโล้นๆมาเลย ไม่ใช่ว่ะเบอร์9โอเลวานใช่ไหม โอเคเลวาน 700M เอ้ย 700M ผมขอตีเป็น 1000M แล้วกันกูให้มา700 800M ละ5ตัวละ 1000M บวกมา5ตัวอันนี้คือตัวที่5ผมตีให้ผมปัดให้ผมปัดเศษให้ครับสำหรับเลวาน เบอร์10เนเธอร์แลนด์อีกแล้วครับ CF เบิร์กแคมป์เนี่ยครับตัวประจำครับตัวประจำครับตัวประจำครับทุกคน อันนี้คือตัวประจำเฮ้ยเบอร์10บาซินพี่ยาวลูกหยีโอ้โหอันนี้ก็คล้ายๆตัวประจำนะพี่ยาวลูกหยีครับ พี่ยาวลูกหยี เปิด10ล้านเอ้ยเบอร์10เบิร์นเยี่ยมเอเดนอาซาครับทุกคน นี่ครับเพิ่ง5ตัวใช่ไหม 1000M บวกโอเค เนม่าไม่กี่ร้อย300กากเกินเนม่าไก่เกิน เบอร์7ครับ เกองหน้าเชฟเชนโก้ไม่ถึงพันนะหรือถึงวะโอ้600ไม่ถึงครับไม่ถึงครับถูกมากครับเชฟเชนโก้ครับ เชฟเชนโก้คือถูกมากครับ เบอร์10ครับ โอ้โหโมดิตครับ 200M ครับทุกคน โอ้โห นั่งกันไปเบอร์9หลุยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่หลุยเซส ชิลูปีเหรอเบนเซม่าครับ400ล้านครับ ปะ นี่ครับดูนะ10ใบ10ใบก็ยังไม่ออกหรอกผมว่านะ ไอ 1000M อะเบอร์5ฝรั่งเศสโรลองบองเหรอไม่ใช่ซีดานโอเคซีดานพันไหม 1,400โอเคตัวที่6ครับ ซีดานตัวที่6นะ 1000M ตัวที่6ครับ โอ้โรนินโญ่ผมปัดให้ 1000M แล้วกันตัวที่7อ่ะ7ตัวละตอนนี้ 1000M ออกมา7ตัวเดอะบอย2อาซา2คาวานี่บุฟฟอนเทเซเก้ซาร่า โอเคนะ7ตัว 1000M ออกมา7ตัวละ 1000M ออกมา7ตัวแล้วครับ มา เบอร์4สเปนไปข้ามไปเชฟฟาบิกาเดี๋ยวผมขอเปิด9ใบทีละ1นะแล้วค่อยเปิด10ทีเดียวอีกทีหนึ่งครับ R9 จะได้เห็นไหมครับ105ใบเนี่ยผมว่าไม่ได้เห็นว่ะเนม่าข้ามไปเลยครับ เนม่าข้ามไปเลยครับ มีคนบอกว่า 1000M บวก8ตัวแล้วโอเค8ก็8ช่างมันเอาเป็นว่า8ตัวแล้ว 1000M บวก8ตัวแต่ว่า ตอนนี้ไม่เห็นแววโดเลยครับ ทำไมพี่ stream เวลานี้ก็คิดถึงทุกคนครับตอบแบบหล่อไหมเฮ้ยโอ้ไม่ใช่เบอร์20ไม่ใช่ครับมูตินโญ่โอเดโคครับ ไป สวัสดีครับฟูเลตไปดูกันไปรัวๆฟูเลตเนี่ยกูพิสูจน์ให้ดูเนี่ยดาร์ฟ50 105ใบอะ Ronaldo ยังไม่มาเลย 1000M บวกมาอยู่แค่ 7-8 ตัวแค่นั้นเอง ลูกากูเล่น TS ครับ20 TS เนี่ย 1000M บวกเนี่ยมาแค่ไม่กี่ตัวเองครับแล้วก็เบนเซม่าเอ้ยไม่ใช่ซัวเรสแล้วก็ Ronaldo ไม่เห็นแววครับ มีด็อกบาร์มา Ronaldo ทั้ง2โดยังไม่มาใช่ มีด็อกบาร์มา จะกดแรงไหมคืนนี้ก็ถ้าเกิดอยากดูเดี๋ยวทำอะไรเสร็จเดี๋ยวกดก็ได้เบอร์10ครับ Ronaldo ไม่ใช่ว่ะฟลุตฟันไม่ใช่ว่ะ วีฟิโก้ไอเวน มาซะบ่อยเลย มาซะบ่อยเลยว่ะสตั๊ดดำเบอร์5ครับ โอ้หัวไข่ดาวครับมาแล้วครับ ตัวที่8ใช่ไหมตัวที่8ครับ 1000M ตัวที่8นะครับ 1000M ตัวที่8หัวไข่ดาวครับกองทัพหัวไข่จอมทัพหัวไข่ดาว เบอร์10โมดิต มาเดี๋ยวเราเปิด10ใบรวดนะ เดี๋ยวเราเปิด10ใบรวดครับ เบอร์8ครับ เยมันอีกแล้วโทนี่โค้ดไม่ถึงพันครับข้ามไปเลย 200M เท่านั้นแหละไปครับ10ใบรวดครับทุกคน จะไปเฮ้ยดำๆเบอร์5 X เซียงโอเค 1000M บวกตัวที่9 1000M บวกตัวที่9ครับ 3,000M ไปเลยโอเคตัวที่9นะตัวที่9ตัวอื่นอ่ะโอเลวาน9ตัวละ 1000M บวก9ตัวละเลวานจริงผมนับเป็น 1000M ป่ะวะไม่นับแล้วกัน มาเราเหลือ เกือบจะหมดแล้วนะผมพูดเลยเกือบจะหมดแล้วดาบ50เราเกือบจะหมดแล้วเพราะว่าตอนนี้เหลือ ไหนวะ บวก3อ่ะมันจะเป็นดาบ50บวก3นี่ครับเหลือ16ชิ้นงั้นเดี๋ยวผมขอโละนักเตะแป๊บนึงครับมันไม่ช่องไม่พอนะครับขอแป๊บเดียวครับทุกคน มาทุกคน เหลือ16ใบสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับเป็นบทพิสูจน์นะครับดาบ50 105ใบ ตัวที่ยังไม่ได้นะบน Ronaldo ยังไม่ได้2โดได้เอ็กเซียงครับได้ด็อกบาร์อองลียังไม่ได้ฟันไดยังไม่ได้นิสเตอร์ลอยได้แล้วซีดานได้แล้ว อิบบากาก้า2โดแล้วก็อองลีฟันไดยังไม่ได้นะครับ105ใบครับมึงคิดดู คิดดูครับ105ใบ ไปสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายอันนี้บวก3ด้วยนะ Ronaldo จะมาไหมเอ่ยไม่ใช่แล้วครับเบอร์8เนเธอร์แลนด์ครับโอ้รายการครับโอเค พันล้านครับทุกคน
ดูทีมให้หน่อยครับ H2O ชาตอนนี่ยโมริ ถ้าโอไม่ได้ก็เลข0ทีมซ
ครับ
ี
ได้ครับรอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอเปิดนี่ให้หมดก่อน โมดิตครับผมท้อแทนเลยนะผมท้อแทนคนเติมที่ได้ดาร์ฟ50หัวดอนี้มา มันไม่มาจริงๆว่ะทุกคนมาราโดน่าใช่ไหม มันไม่มาจริงๆครับมันไม่มาจริงๆ ทำไมเงินเยอะจัง ID พี่เขาเติมไปเยอะครับน้องชายเขาเสียเงินกับเกมนี้ไปเยอะ ไม่ใช่อ่ะ RW Figo ครับ มา โอ้โหผู้รักษาประตูปีเตอร์ชมัยพรญาติกับชมัยเคิล เป็นคนไทย ลูกหลงครับเป็นลูกหลงเฮ้ยเบอร์10ด็อกบาร์ปะไม่ใช่ครับเปเล่ครับไข่มุกดำครับ งั้นครับทุกคนงั้น10ใบสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับไม่มีแววโดไม่มีแววอองลีไม่มีแววฟันไดนะครับไม่มีแววกาก้าไม่มีแววสลาตันอิบราฮิโมวิชครับ ได้ยากมากๆครับ105ใบนะครับดาบ50ทั้งหมดครับโอเคไปสุดท้ายอองลีโอเคอองลีมาสุดท้ายโอเค แต่โดไม่มาอีเหี้ย 4,500 ครับทุกคน โอ้อองลี2อองลี2ตัวนะครับอองลี2ตัวครับทุกคนอ่ะ นี่ครับอองลี2ตัวนิตลอยเชฟเชงโก้โอเคโอเคอองลีมึงมาสุดท้าย2ตัวเลยเหรอวะ โอเคหน่อยโอเคหน่อยแต่โดไม่มาครับเสียดายครับก็คลิปนี้ครับขอบคุณทุกคนครับที่รับชมจนจบครับเปิดดาร์ฟ50 105ใบครับผมบอกเลยว่าเป็นประวัติศาสตร์ของผมเลยครับสวัสดีครับทุกคน